หน้าพี่ครีมแบบหิวมากอ่ะ
หวานมาก
หวาน วันนี้นะคะเรามาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ โดยเราอย่างแรกเนี่ยเราไปช็อปที่ ตลาดผลไม้เนินสูง ซึ่งเราเนี่ยได้ผลไม้มาเยอะแยะมากเลยแล้วก็สดมากๆลูกใหญ่หวานกรอบอร่อยแล้วก็แบบชิมได้ทุกร้านเลย เยี่ยมมากๆ
สามโลนะ
เอาละครับ จากที่เราเสร็จจากการช็อปที่ตลาด
เนินสูง
โซนสูง
นั่นแหละครับ เราช็อปผลไม้เรียบร้อยแล้ว เขากำลังจะไปชิมต่อ เราแวะกลางทางก่อน ตอนนี้ก็มีการพักตามหาเส้นทางกันต่อไป อืมคนขับของเราก็ทางหน้าเคร่งเครียดเหมือนเดิม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงพระยาตัง เขาบอกว่าร้านเนี้ยค่อนข้างขึ้นชื่อเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะคะ
ชิล วันนี้นะคะเราไปชิลกันที่เนินนางพญาซึ่งเป็นทางเดินที่ติดกับริมทะเลเลย แล้วก็มาเติมพลังกันที่ร้าน Coffee Cove เป็นร้านกาแฟที่ก็ติดริมทะเลอีกเหมือนกัน แล้วก็มีขนมอร่อยๆกาแฟให้เรากินค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Coffee Cove นะคะ เป็นคาเฟ่ชิลๆนะคะติดชายทะเลเลย
กินกิน หนูกินเลย
แล้วตอนนี้เรากำลังมานั่งชิลกันกินขนมเติมพลังกันค่ะ
ได้ อร่อยเปล่า
อืมอร่อย
<laughs> ในของพี่อะค่ะ
อร่อยค่ะ ไม่หวานเกินไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วิวาฟอเรสตาฟาร์ม จังหวัด
จันทบุรี นี่นะคะ ตั๋วที่เราซื้อมาใบละเจ็ดสิบ สามารถแลกอาหารให้น้องๆกินได้
สวยๆแล้วหล่อใจบุญแบบเรานะคะ วันนี้เราไปแชร์กันที่ Viva Foresta Farm ที่ Viva Foresta Farm เนี่ยก็จะมีน้องๆสัตว์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแพะแกะ กวาง แล้วเราเนี่ยก็สามารถซื้อบัตรแล้วก็เอาบัตรเนี่ยไปแลกหญ้าให้อาหารน้องๆได้ค่ะ อากาศดีมากๆเลย น้องๆก็น่ารัก เฟอร์เรตนะคะ เป็นสัตว์ที่มีหน้าตาน่ารัก แล้วก็จะเป็นน่าสงสัยตลอดเวลา เป็นสัตว์พวกเดียวกันกับมิงชะมด แล้วก็นาก ซึ่งเฟอร์เรตเนี่ยจะมีกลิ่นประจำตัวนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นสำหรับเอาไว้สื่อสารแล้วก็ป้องกันตัว
ไก่ซิลกี้อเมริกานะคะ เป็นสัตว์ที่ขนนุ่มเหมือนผ้าไหม แล้วก็เป็นสัตว์ที่ เชื่องที่สุดในสัตว์ปีกเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พร้อมที่จะไปให้อาหารน้องๆกันแล้วค่ะ
แพะอังโกล่านะคะ เป็นแพะที่มีขนาดเล็ก มีขนยาว พบในบริเวณพื้นที่ตุรกีนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาช็อปชิมชิลแชร์หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกและได้อะไรกลับไปนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ